ไปไปพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกันเบิ่งแน่สุดเก็บเห็ดปุดาอากลางคืนไปก้านเห็ดเอาตัวพี่น้องหมอแบตใส่หัวแล้วก็ไป ขึ้นรถรถคูใจเฮารถคันนี้ไปไปไปปิดเกือบเกือบขึ้นไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยไปเก็บเห็ดระโงกกลางคืนเนี่ยได้กระคุใบหนึ่งหมอแบตใส่หัวแล้วก็ไปจักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยออกไปกลางโคกกลางดงมาฮอดกลางป่าพี่น้องเอ้ยมืดอื้อคือในป่าดงดิบแห่งนี้มีแต่ผมผู้เดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ลุยเบิ่งกันน่ะมันสิเป็นจังไดครับเข้าไปในป่าเกือบเกือบเกือบป่านี่ละโอ้เป็นตามีเห็ดคักแต่เนาะโอ้ยมันหมานในเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยอ้าวพุ่นน่ะลุยเข้าไปในป่าในดงบัดนี้พ่ออีแม่เอ้ย อันนี้ โดนเติบบ่ได้เนี่ยครับผมครึ่งชั่วโมงก็ได้เนี่ยยังบ่ได้พ้อเห็ดจักดอกพี่น้องเอ้ยมุดไปมุดมา เบิ่งแน่ล่ะครับพี่น้องเอาเอาแม่นหยังนี่ขาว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 ๆโอ้ยเห็ดละโงกพี่น้องโอ้ยมาเด้อคนเอ้ยไข่แรกแตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่เด้ครับคักบ่พี่น้องโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อคนเอ้ยผู้ขาปีนี้เห็ดไข่แรกเห็ดละโงกไข่แรกของปีครับผมพี่น้องอยาก เลาะอยากเที่ยวซื่อๆล่ะพี่น้อง คันบ่ได้อยู่ในถ้วยมันก็บ่แล้วดอกครับผมหาไปพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะอายจักเฮ็ดหยังซ้ำมาปีแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ได้ซุแนวเอาโลดผมน่ะบ่รู้ว่ามันสิมีเห็ดหยังเกิดแหน่เอาเบิดซุแนวครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กลางค่ำกลางคืนมีแต่ผมผู้เดียวอยู่ในโคกอันนี้งูกัดตายเลยมันโอ้ยเบิ่งแหน่ครับอีกไข่หนึงนี่พี่น้องเอ้ยนั่นนั่นมันหังว่าตัวมันหังสิได้เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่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 มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วคีมคีมคีมวิธีคีมฟงดงดอกครับพี่น้องเอาเก็บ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 สะก่อนเก็บสะก่อนไปไปไปต่อไปต่อโอ้ได้อีกแน่แม่เนาะเห็ดละโงกแม่เนาะโอ้เนาะโอ้ยมันหายากคักเด้อพี่น้องเด้อหาละซื้อเพิ่นกินโลดเด้อพี่น้องเอ้ย หายากหาเย็นปานนี้ซื้อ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 เพิ่นกินโลดเอ้าแม่นหยังนี่เอ้าอู้เห็ดละโงกบานซ้ำพี่น้องเอ้ยพูดน่ะเอาเอาบานก็เอาบานก็เอาเอาเก็บไปเก็บไปได้สองสามแต้มก็เก็บไป เอาเบิ่งกันนะเฮาสิได้อีกอยู่บ่พี่น้องโอ้เวลานี่สองทุ่มสามทุ่มแล้วครับมีแต่ผมผู้เดียวอยู่ในนี่ครับมาหาลักเห็ดเพิ่นดอก <laughs> เฮ็ดคลิปไปนำพี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืน โอ้ย หาไปหามาละเมื่อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิได้เดินทางกลับซะละละบัดนี้ครับพี่น้องเอาได้ซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องมาเด้อกินแกงเห็ดนำกันครับผม